สวัสดีค่ะ พบกับย่าศรีจ้ะ วันนี้ย่าศรีพามากินข้าวกะเพรารวมค่ะ นี่ใส่พริกลงไปก่อน สูตรเด็ดอยู่กับพริกน้ำปลานี่แหละค่ะ <laughs> พริกน้ำปลาอร่อย โอ้ย เค็มแล้วลูกไก่ถามหาเด้เนาะ <laughs> นี่กาแฟดำแก้วหนึ่งนะคะ เพื่อดักจับไขมันพะนะ <laughs> มาค่ะ แซ่บๆ กับย่าศรี ใส่หมึก จานเดียว อาหารจานเดียว จานด่วน ทำเองแซ่บเอง สุดยอด กินรอลูกค้า เวลากินจะมีลูกค้ามา
ไอติมมานี่ครับ
ฮะ
ไอติมครับผม เป็นไป
บ่แม่นเพิ่นหัวแต่เฮ็ดป้ายบ่ค่ะ
แม่นบ่ครับ
จ้า พอดีร้านถัดไปทำป้ายลงขายไอติมค่ะ แล้วก็กะหรี่ปั๊บ อยากให้มาขายเยอะๆ นะคะแถวนี้ เพราะว่าอยากให้เป็นร้านค้าชุมชนไปเลยค่ะ ใครผ่านมาเนาะ มากินข้าวได้กินไอติมได้กินขนมกะหรี่ปั๊บด้วย แล้วก็มีร้านค้าของชำด้วยค่ะ ที่ใส่น้ำปลาเยอะเพราะว่าย่าศรีทำรสจืดๆ ไว้เผื่อไม่ใส่พริกน้ำปลา ชอบกินพริกน้ำปลา คำนี้พ่อแม่พี่น้องอิ่มนำกันค่ะ <laughs> นานกินทีขายตามสั่งขายกะเพราแต่ว่าไม่ค่อยได้กิน น่ากินมันแจ่วบอง ส้มตำค่ะ มาขาย อร่อย เผ็ดมากเอาการ พอมีร้านค้าเกิดขึ้นมาก็กระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็มีเพื่อนมาขายหลายอย่าง ก็รถจอดได้กินนะ เห็นร้านอาหาร ร้านกับข้าวเราก็กินข้าวแล้วก็ไปกินไอติมค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุข ความเจริญร่ำรวยเงินทองเลยค่ะ ฝากช่องย่าศรีกินแซ่บนำค่ะ สวัสดีค่ะ